เยียวยาเกษตรกรเสียชีวิตแล้วก็ได้ 15,000 ทายาทเตรียมตัวรับเงิน อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อที่ทุกๆคนจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆที่อัปเดตจากทางช่องวันต่อวันชั่วโมงต่อชั่วโมงครับ ครับเมื่อวันที่ 22 พฤษภาคมที่ผ่านมาครับนายกษาปณ์เงินรวง รองผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส.ได้แถลงข่าวอัปเดตความคืบหน้ามาตรการเยียวยาเกษตรกรครับผู้ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิด -19 โดยการจ่ายเงินเยียวยาเกษตรกรจำนวน 5,000 บาทเป็นเวลา 3 เดือน ว่าหลังจากกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ตรวจสอบความซ้ำซ้อนมาตรการเราไม่ทิ้งกันกับกระทรวงการคลัง ระบบประกันสังคมและข้าราชการบำนาญพบว่ามีผู้ที่ได้สิทธิ์ตามเงื่อนไขจำนวน 6.77 ล้านราย โดยกระทรวงเกษตรนะครับได้ส่งข้อมูลให้กับธกส.โอนเงินรอบแรกแล้วจำนวน 3.35 ล้านราย และเมื่อตรวจสอบความซ้ำซ้อนกับกระทรวงมหาดไทยพบว่ามีเสียชีวิต 527 ราย ซึ่งเหลือจำนวนที่ธกส.โอนเงิน 3.3 ล้านราย และธกส.ครับดำเนินการจ่ายเงินไปหมดแล้วในวันที่ 15-21 พฤษภาคมที่ผ่านมา ส่วนในวันที่ 20 พฤษภาคมที่ผ่านมาธกส.ได้รับข้อมูลเพิ่มเติมอีกในการโอนเงินรอบที่ 2 จำนวน 3.5 ล้านราย โดยในจำนวนนี้เป็นผู้เสียชีวิต 109,120 ราย คงเหลือจำนวนที่ต้องโอนเงิน 3.4 ล้านราย ซึ่งจะดำเนินการโอนในวันที่ 22-29 พฤษภาคม 63 และธกส.ครับจะได้ข้อมูลจากกระทรวงเกษตรอีกครั้งในวันที่ 27 พฤษภาคมนี้สำหรับกลุ่มนะครับที่ยื่นทบทวนสิทธิเกษตรกรอีก 1.5 ล้านราย ตามมตินะครับคณะรัฐมนตรี ซึ่งจะจ่ายเงินได้อีกทีวันที่ 30-31 พฤษภาคม 63 รวมแล้วนะครับในเดือนแรกนะครับในเดือนพฤษภาคมนี้ธกส.จะจ่ายเงินให้แก่เกษตรกรได้ 8.2 ล้านราย โดยธกส.จะเริ่มจ่ายเงินนะครับวันเสาร์อาทิตย์ให้ด้วย เริ่มตั้งแต่วันเสาร์ที่ 23 พฤษภาคมเป็นต้นไปนะครับ ในจำนวน 3.3 ล้านรายรอบแรกมีการโอนไม่สำเร็จอยู่ประมาณแสนรายในจำนวนนี้ กว่า 97% ธกส.พบว่า เกษตรกรที่ไม่ระบุเลขบัญชีในการโอนจึงอยากฝากให้ เกษตรกรไปตรวจสอบสิทธิ์และรับแจ้งเลขบัญชีทุกธนาคารในเว็บไซต์ www.เยียวยาเกษตรกร.com ทั้งนี้เมื่อรวมกับผู้เสียชีวิตรอบที่ 2 อีกจำนวน 109,000 ราย มีผู้เสียชีวิตรวมทั้งสิ้น 109,617 ราย ซึ่งธกส.จะส่งรายชื่อคืนกระทรวงเกษตรให้ไปเคลียร์สิทธิ์และติดต่อให้ทายาทมารับเงินจำนวนนี้แทนครับ ขอบพระคุณทุกท่านมากๆครับที่รับฟังข่าวสารด้วยกัน หวังว่าข่าวสารนี้จะเป็นประโยชน์ต่อทุกๆคนที่รับฟังนะครับ ถ้าเกิดมีข้อผิดพลาดประการใด กระผมต้องกราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ